ตอนนี้มันเอง
กินข้าวกันก่อนแก้
อ่าโอเค เรียกเหงื่อก่อน เรียกแล้วเมื่อกี้นี้เรียกตอนนี้จะได้เหงื่อ
คอแข็งมากเลย
มันมีสาม step
สาม step
มันจะได้เหงื่อ
ตอนนี้ทองซื้อไม่ได้ต้องหาเอง ต้องหาแข็งแรง
เดี๋ยวคนมาแล้วเราก็เล่นไม่ได้ ไอ้ฝรั่งเนี่ยมันคงช็อกเลยโอ้โหแค่กูเตะนะนึกว่าจะเงียบเรื่องเงียบกลายเป็นโอ้โหบานปลายเบอะไปเลย
ร้อยเลยนะ
ตอนนี้สั่งไล่ออกนอกประเทศอีก
ผมหน้าอะไรนี่
สมบัติมันเสียหายเลยนะน่ะ ก็คิดอะไรคนถึงได้มันต้องมีสติ ยับยั้งก่อน
เมียมันเกิด
แม่
นี่แหละปากดี
คือ ถ้าเมียมัน ช่วย ก็คือเมียก็สันดานไม่ดีด้วยไงถ้าเมียสันดานดีก็โอเคมันยังพออภัยกันได้ไอ้นี่
ใช่
ทำไม
เมียมาสมคบอีก
เมียมันทำไม
เมียมันมาด่า อีเลย
เหรอ
อีดอเลยอีดอกอนี่มันไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้นะอย่างนี้
เออเราไม่ยอมหรอก เออแล้ว
คิดว่ามีตังค์ไง
แล้วมันเรื่องอะไรอะตอนแรก
มัน ฮะ
มันเรื่องอะไรอะ
ก็มันเตะ
ไอ้สองคนเนี่ยเขานั่งขวางทางมันเป็นทางลงไง
อ๋อ
แม่งเดินมาแม่ง มาถ่ายคลิปด้วยแล้วแม่งเตะเลย
โอ้เตะจนเนื้อปูดอ่ะแล้วมันมา แถว่าลื่นล้มมันจะไปล้มได้ยังไงถ้าล้ม
ไม่ก็ในคลิปมันก็ฟ้องอยู่
เออถ้าล้มมันก็เป็นเรื่อง ขอโทษขอโทษอะไรนะ มันไม่รู้ เจอต่อเข้าแล้วมันบอกว่า ไม่รู้ว่าเป็นคุณหมอถึงเป็นใครคุณก็ไปทำอย่างนั้นไม่ได้ถึงจะเป็นขอทานหรือเป็นใครมานั่งอย่างนั้นคุณก็ไปเตะเขาไม่ได้
มันทำไม่ได้นะ
เออ มันสิทธิส่วน เรื่องไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วทีนี้มันลามปามไปดูถูกด้วยไง
ก็ละเมิดเนาะ
แย่นะ
สันดานเมียไม่ดี
อ๋อเมียเป็นคนไทย
เออเมียเป็นคนไทย
เรื่อง
แหมมาด่าก็หยาบคายด้วยไง
เรื่องมีตังค์
นะ
เออ
เดี๋ยวก็ให้นี่นะ
อีดอสองตัวนะไปด่าคนตัวเดียวไม่พอดอสองตัวเลยนะ
นะ
เออ
อ๋อมันคู่เลยอะฟ้องให้ทั้งคู่
แค่คดีหมอ หมอฟ้องคดีเดียวก็พอแล้ว ฟ้องทำร้ายร่างกายทีนี้ชาวบ้านแถบนั้นเลยชุมนุมไล่เลยขับไล่ออกนอกประเทศเลย คนภูเก็ตแล้วฝรั่งอื่นก็ร่วมขับไล่ด้วยเพราะว่าทำให้ฝรั่งอื่นก็เสียหาย
อ๋อคนใต้ทางใต้
เออภูเก็ตภูเก็ต
แย่นะ ไอ้นี่หัวฝรั่งเนี่ยทำเป็นยึกยักนะ อย่างเงี้ยทำไงอะหน้าตาน้ำตาตกอะ